นี่ระยะเมื่อกี้ระยะขึ้นหนามนะ อันนี้ระยะขึ้นเกล็ด อันนี้น้ำมากหรือน้ำน้อย ชัดแล้วนะ อันนี้ชัดแล้วนะ นะครับ จะมาทำข้อสอบกันเลยนะวันนี้น้ำมากหรือน้ำน้อย น้ำน้อยนะครับ ดูจากเส้นเหมือนที่ใครบอกนะครับ ร่องเส้นมันออกที่ขั้วดอกอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปเมื่อกี้นะครับ หรือรูปนี้ก็แล้วแต่นี่คือที่เดียวกันนะครับ แค่คนละระยะเท่านั้นเอง เราดูที่ขั้วดอกอะครับ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นเส้น ไม่ตึงไม่เต่งนะครับ มันรู้สึกไม่อวบอะครับ เห็นไหมครับ เป็นเส้นยาวออกมาชัดเจนเลยนะครับ นี่คือลักษณะของดอกทุเรียนที่น้ำน้อยนะ ถึงเขากลางก็จริงแต่ไม่ได้กลางเพราะน้ำมากนะครับ นี่เขากำลังเบียดกันอยู่ และที่ผมไปเนี่ยเขากำลังให้น้ำอยู่นะครับ แต่ปริมาณการให้น้ำไม่เยอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยที่ดอกเขาร่วงจริงจัง ก็ร่วงเพราะน้ำน้อยนะครับ เห็นเส้นนี้ไหมครับ เห็นเส้นนี้ไหมนะครับ เนี่ยเส้นนะร่วงเพราะน้ำน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ ดอกทุเรียนเริ่มแดงแล้วนะครับ นี่ชัดเจนเห็นไหมครับ ปริมาณน้ำไม่พอเห็นไหมครับ เห็นเส้นไหมครับเนี่ยเริ่มไม่ตึง ดอกไม่ตึงเห็นไหมครับ ก้านดอกไม่ตึง น้ำเริ่มออกแดงๆแล้วนะครับ เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยวิธีสังเกตง่ายๆแบบนี้เลยนะ ถ้าเรายังเห็นร่องแบบนี้ทันอยู่ แสดงว่าเรายังพอที่จะเข้าน้ำได้ทันอยู่นะครับ เรายังพอที่จะเข้าน้ำไปช่วยประคองอาการได้ทันอยู่นะครับ